เมย์จ๋า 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 มาส่งเมย์เข้านอน อาหารเก่ายังไม่หมด ครับ หญ้า แล้วก็ ไปตัดหญ้ามาเมื่อกี้ครับ เพิ่งกลับมานะครับ อันนี้อาหารใหม่ เมย์จ๋านี่แหละ เมย์ กินดีอยู่ดีนะครับ ใช่ไหมเมย์ ฮะ อ้อยก็มี ต้นกล้วยก็มีครับ ก้านมะพร้าวด้วย 4 เมนูวันนี้ อาหารหลัก สวัสดีครับ สวัสดีครับเมย์จ๋า สวัสดีนะครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ